สุดท้ายอย่างที่ผมกลับเรียนไปในคราวก่อนว่าคดีความต่างๆที่นำไปฟ้องพระอาจารย์คึกฤทธิ์นั้นพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องตำรวจมีคำสั่งไม่ฟ้องคดียุติไปในฝ่ายของเจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งแต่ปี 2561 อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องชัดเจนไม่หยุดนะครับพวกนี้ไม่ได้หยุดเขาก็เอาคดีไปฟ้องพระอาจารย์อีกเป็นจำนวนมากครับเช่นคดีฉ้อโกงบ้างคดีเบิกความเท็จบ้าง คดีหลายเรื่องครับที่ไปฟ้องหลายศาลมากๆกล่าวหาว่าพระอาจารย์ฉ้อโกงเมื่อปี 2560 ไปฟ้องที่ไม่ได้ใกล้ไกลๆจากนี้นะครับศาลจังหวัดธัญบุรีบุคคลที่ฟ้องก็คือบุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์คนหนึ่งในอดีตถ้าท่านจำได้ก็คือบุคคลที่ นำที่ดินมาบริจาคให้พระอาจารย์และสุดท้ายก็ไปกล่าวหาพระอาจารย์ว่าแอบไปใส่ชื่อเป็นของตัวเอง ทั้งที่มีความประสงค์ที่จะบริจาคให้วัดชี้แจงไปแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับถ้าท่านสนใจในเรื่องนี้แล้วเพิ่งมาฟังเป็นครั้งแรกก็อาจจะกลับไป ฟังคำแถลงของผมในครั้งที่2และครั้งที่3ได้นะครับ